ตอนนี้นะคะกานต์ก็อยู่ที่ THEDOI MONCHAM อยากจะถามพี่เขานิดนึงว่าที่เนี่ยมีห้องพักกี่แบบคะ
มี3แบบครับผม
แบบไหนบ้างคะ
มีแบบเต็นท์กระโจมแล้วก็แบบบ้านแคปซูลแล้วก็มีแบบบ้าน Family ครับผม
Family นี่พักได้กี่ท่านนะคะ
Family พักได้6ท่านครับผม
อ๋อแล้วตรงนี้มีทั้งหมดกี่หลังเอ่ย
มีทั้งหมด14หลังครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจรอบๆที่พักกันค่ะว่าที่พักที่นี่เป็นยังไงบ้างขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูห้องพักกันวันนี้นะคะการเลือกนอนพักห้องกระโจมเพราะอยากรู้ว่าห้องกระโจมเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหน มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องข้างในกัน ด้านในก็จะเป็นแบบง่ายๆก็คือมีฟูกที่นอนผ้าห่มผ้าเช็ดตัวแล้วก็มีน้ำมีโคมไฟมีกระติกน้ำร้อนมีชากาแฟที่เสียบปลั๊กอยู่ด้านนู้นมีพัดลมให้1ตัวนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันห้องน้ำเขาไว้ข้างนอกนะคะเขาจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ข้างในมีแชมพูยาสระผม ให้เรียบร้อย โอเคก็สะอาดสะอ้านดีด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นวิวม่อนแจ่มณจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยจะต้องเป็นจุดพระอาทิตย์ขึ้นเพราะตอนนี้หันหน้าสู้เห็นไหมพระอาทิตย์ตกฉะนั้น ด้านหน้าเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันตอนนี้ก็ขอตัวเก็บของเข้าที่พักก่อนตอนเย็นจะพามากินหมูกระทะพร้อมชมวิวม่อนแจ่มยามค่ำคืนนะคะ แดดร่มลมตกจะมีอะไรดีไปกว่าการได้นั่งกินหมูกระทะชมวิวที่เดอะดอยม่อนแจ่มสำหรับมื้อเย็นวันนี้นะคะที่เนี่ยเขาก็จะมีห้องพักแล้วก็มีหมูกระทะให้เรา1ชุดสำหรับใครที่จะมาพักที่นี่นะคะก็สามารถเช็คราคาได้ที่เพจ เดอะดอยม่อนแจ่มได้เลยค่ะกานต์เองเนี่ยจะมาพักที่นี่ก็เช็คตามนั้นแหละที่สำคัญที่เนี่ยเขามีห้องพักหลายแบบมีตั้งแต่แคปซูลเต็นท์ กระโจมจริงๆแล้วเต็นท์กระโจมกับโดมเนี่ยราคามันเหมือนกันนะอันนี้ก็เช็คที่เพจเขาได้เลยว่าแบบไหนว่างแล้วคุณอยากนอนแบบไหน ส่วนแคปซูลนะคะ มีอยู่แค่ 3 หลัง จองมาแล้วแหละ แต่จองไม่ทัน ก็เลยเลือกมานอนเต็นท์กระโจมนี่แหละค่ะ ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปดูที่เพจเขาได้เลย ส่วนตอนนี้ขอทานหมูกระทะก่อน และที่สำคัญพรุ่งนี้เช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันว่ามันจะสวยขนาดไหน และที่นี่นะคะเขายังมีคาเฟ่และก็สวนดอกไม้ให้เราไปถ่ายรูปเล่นกันอีกด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้กานต์จะพาไปค่ะ ตอนนี้ต้องกินแล้วแหละ มันไหม้แล้ว อรุณสวัสดิ์ยามเช้าที่เดอะดอยม่อนแจ่มสำหรับเช้านี้นะคะ กานต์ก็จะพาทุกคนเนี่ยไปสำรวจที่พักกันว่าบริเวณรอบๆเป็นยังไงบ้าง ตามกานต์มาเลยค่ะ และตรงด้านหน้าที่ทุกคนเห็นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักแบบแคปซูล จองยากมาก ต้องจองล่วงหน้ากันเลยแหละ เขาก็จะมีแค่3หลังเท่านั้นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นห้องแคปซูล แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวิวสวยๆที่ทำให้เราแบบได้ถ่ายรูป อันนี้ก็จะเป็นห้องพักแบบแคปซูล เขาก็จะมีห้องน้ำแยกก็คือห้องอาบน้ำห้องหนึ่ง ห้องส้วมห้องหนึ่ง เป็นยังไงบ้างคะรอบๆที่พักของเราสวยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวต่อไปกันจะพาทุกคนเนี่ยไปที่สวนดอกไม้สวนไหนอะเหรอตามกานต์มาค่ะ ตอนนี้นะคะกานต์ก็อยู่ที่สวนดอกไม้ป้างฮาวาเขามีค่าเข้าด้วยนะ ผู้ใหญ่ 50 เด็ก 30 บาท เดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บภาพสวยๆด้านบนกันค่ะ นี่ด้านหน้าที่ทุกคนเห็นนะคะอันนี้ก็จะเป็นดอกมาร์กาเร็ตแล้วที่นี่เขามีต้นขายด้วยนะใครสนใจก็ไปซื้อด้านหน้าได้เลย นอกจากสวนดอกไม้แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีสวนส้มด้วยนะใครสนใจก็สามารถที่จะไปติดต่อเจ้าหน้าที่หิ้วตะกร้าแล้วก็ไปตัดส้มได้ด้วย สำหรับสวนดอกไม้แล้วก็สวนส้มเนี่ยถ้าจะให้ดีควรจะมาช่วงเช้าๆหรือไม่ก็ช่วงสักประมาณ 3:30 4 โมงเพราะแดดจะได้ไม่ร้อนมากเพราะไม่งั้นน่ะได้ภาพสวยแต่กลับไปหน้าดำปื้ดนี่อย่างนี้ก็ไม่ไหวเนาะ นอกจากเดินชมสวนส้มแล้วเนี่ยที่นี่เขายังมีกิจกรรมเก็บส้มด้วยซึ่งเราจะเป็นคนเก็บเองนะแล้วก็ที่เนี่ยเขามี2สายพันธุ์พันธุ์ฟรีมองกับสายน้ำผึ้งฟรีมองเนี่ยโลละ60 บาทสายน้ำผึ้งโลละ80 บาทเก็บเสร็จปุ๊บเอามาให้เขาชั่งน้ำหนักแล้วก็คิดราคาตามที่เราเก็บเลยค่ะตอนนี้ไปเก็บส้มกันดีกว่าค่ะ โอ้ส้มเต็มเลยอ่ะอยากได้ตะกร้าจังเลยขอตะกร้าใบหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ถ้าเก็บเอากรรไกรกับตะกร้าไปแล้วก็เดี๋ยวก็เอามาชั่งตรงนี้ อันนี้เป็นสายน้ำผึ้งอันนี้เป็นสีม่วงค่ะ
อ๋อข้างบนเป็นสายน้ำผึ้งนะข้างล่างเป็นฟรีมอง อันไหนอร่อย
สีม่วงจะหวานกับกรอบๆค่ะ แต่ ใส่น้ำผึ้งมันจะ หวานอมเปรี้ยวค่ะ
ขายของเก่งอ่ะไปเราไปเก็บส้มกันน้องเขาบอกว่าฟรีมองเนี่ยมันจะหวานกรอบสายน้ำผึ้งจะหวานอมเปรี้ยวหยิบตะกร้าไปพร้อมกรรไกรไปตัดเอานะคะเสร็จแล้วก็มาชั่งน้ำหนักคิดเงินอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นฟรีมองค่ะ
อยากชิมมาชิมได้ไหมจะได้เลือกถูกว่าจะเอาอันไหนดีคนนิยมกินอะไรมากกว่า
ใส่น้ำผึ้งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหมคะ
ดูสีหน้ารู้ว่าหวานหวานจืดเลยเอาสายน้ำผึ้งเลยว่ะ
ได้ค่ะใส่น้ำผึ้งก็ ไปฝั่งนี้นะคะ จะมีเยอะ
สายน้ำผึ้งเราไปฝั่งนู้น
ใช่
โอเคงั้นเราไปเก็บสายน้ำผึ้งกันค่ะ การตัดส้มเนี่ยนะ เราต้องเลือกส้มที่มันแบบกากๆหน่อยอ่ะมันจะหวานแต่อันนี้มันเขียวไปหน่อยหาเหลืองๆดีกว่า โหลูกใหญ่อะ แต่ว่าแต่งอย่างดีอะมันก็ดูเหลืองๆไปหมดเลยอุ้ยข้างบนนี่ไง โอ้ได้แล้วขออนุญาตเก็บส้มก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูสวนดอกไม้ต่อ ตอนนี้เราก็มาเก็บภาพสวยๆกับดอกไม้ นี่ดอกมาร์กาเร็ตนะคะสีม่วงตัดกับชุดดีจริงเชียวฉะนั้นใครจะมาถ่ายรูปกับดอกไม้ก็เตรียมชุดมาให้ดีนะคะไม่งั้นอาจจะรู้สึกแบบว่า ฟาว เป็นยังไงบ้างคะทุกคนเก็บภาพบรรยากาศดอกไม้สวยๆเรียบร้อยแล้วท้องมันก็หิวเหลือเกินก็เลยขับรถจากป้างฮวาลงมาด้านล่างเนี่ย30 นาทีมาหาร้านอร่อยๆกันก็เลยเลือกร้านซอมบี้เพราะเปลี่ยนแนวอาหารบ้างกินหมูกระทะมาหลายวันแล้วก็เลยอยากหาแบบลิ้มรสรสชาติอาหารแบบใหม่เดี๋ยวตามเข้าไปดูว่าที่นี่เขามีอาหารอะไรแนะนำบ้าง สวัสดีค่ะ
มาสองท่านนะครับ
สองท่านริมน้ำได้ไหม
ได้
บรรยากาศตรงไหนดีอะถ่ายรูปสวยอะ
วันนี้มันจะมีสองโซนนะครับมันจะเป็นโซนข้างน้ำสองฝั่งนะครับอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นห้องกระจกหรือว่าหน้าระเบียงตรงนี้ครับ
งั้นเอาหน้าระเบียง
เพราะว่าตอนนี้ข้างน้ำค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึง
อ๋องั้นเอาข้างระเบียงก็ได้
<laughs> ได้ครับ
อันนี้สไลเดอร์เหรอ
เป็นรางน้ำครับพี่
อ๋อเหรอ
แต่เด็กก็สไลด์เรื่อย
<laughs> เราก็เล่นมุกกันนะ มือสั่นไปหมดแล้วหิวทำไมชื่อซอมบี้อะ
มันเป็นสิ่งที่แบบฆ่าไม่ตายอะครับ แบบว่าช่วงนี้คาเฟ่ที่เชียงใหม่มันก็เยอะอะไรประมาณเนี้ยครับโควิดมาทำร้ายแล้วก็ฟื้นกลับมาใหม่อะไรอย่างงี้ครับประมาณนี้ครับ
ว้า วก่อนหน้านี้ก็ชื่อนี้ปะ
ชื่อนี้แหละครับชื่อนี้มาตั้งหลายปีแล้ว
อ๋อ งั้นเราก็จะฆ่าไม่ตายเมารถยังไงเราก็ฟื้นเราจะกินพิซซ่าซี่โครงซอมบี้แล้วก็ยำซอมบี้กรอบเครื่องดื่มเอาเลเก้ซอมบี้1ซอมบี้พันโซดา สภาพตัวเองไม่ค่อยพร้อมเลย ยังเมารถอยู่เลย ร้านเนี้ยจะบอกว่าเครื่องดื่มมาเร็วมากอ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติของเบอร์รี่โซดาเป็นไง มันก็คือเบอร์รี่โซดา มาชิมอันนี้ดีกว่า เขา recommend เลเก้ซอมบี้แล้วเขาบอกว่ามันมีอยู่3สีใช่ป่ะ ให้ดูดทีละสี พอถ้าคนรวมกันมันจะได้แค่รสเปรี้ยวไง เราก็ดูดทีละสี ได้ความเป็นสตรอเบอรี่ไซรัปนะ อันนี้ก็จะออกส้มๆ รวมกันอร่อยดี ประมาณว่าดื่มแล้วตื่นเลยอ่ะ มันเปรี้ยวดีอ่ะ แบบดี ชอบ เดี๋ยวเรารอจานหลักของเราดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะ อาหารก็มาพร้อมแล้ว อันนี้ก็ยำซอมบี้ ซี่โครงซอมบี้ แล้วก็พิซซ่าฮาวายเอียนแบบบางกรอบ ชิมพิซซ่าก่อนได้ไหมอ่ะ อร่อย มีความหอมของชีส มาดูยำซอมบี้ดีกว่า โอ้ น้ำยำเขาอ่ะ คล้ายๆส้มตำ แล้วเขาก็มีกรอบ แล้วก็มีเส้นผักบุ้ง แล้วก็มากินพร้อมๆกัน อันนี้เป็น signature ของเขา เอาแบบง่ายๆก่อนนะ รสชาติจัดจ้านมาก เดี๋ยวมาลองดูซี่โครง ซี่โครงเนี่ยรสชาติก็จะเข้มข้นออกไปทางบาร์บีคิว ร้านนี้เนี่ยก็อยู่ตรงทางขึ้นม่อนแจ่ม ท่านใดเนี่ยมาเที่ยวแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านซอมบี้นะคะ ตอนนี้ขอตัวทานมื้อกลางวันก่อน กินอิ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นรอบๆร้านซอมบี้กันว่าเขามีจุดถ่ายรูปตรงไหนบ้างนอกจากมุมคาเฟ่ด้านหน้านะคะ ด้านหลังร้านเนี่ยเขายังมีบ้านต้นไม้ด้วย นี่ไงบ้านต้นไม้ 3 ชั้น แล้วก็มีบับเบิลบีกับออปติมัสพามเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันค่ะ ได้เวลากลับไปสู่ความเป็นจริง เดี๋ยวเราไปหาที่ถ่ายรูปต่อ ไปตรง Six Flower ชื่อมันก็บอกแล้วว่า Six Flower อะดอกไม้ 6 ชนิด ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ขออนุญาตแนะนำก่อนนะคะจุดชมวิวของเรานะคะจะอยู่ด้านหลังคาเฟ่จะมีบันไดขึ้นไปบนชั้นสองนะคะ ค่ะแล้วก็ด้านในคาเฟ่ไฮไลท์ของเขาก็คือจะเป็นต้นไม้ตระกูลฟอกอากาศตรงนี้เลย แบบนี้เลยผู้หญิงเขาชอบไปถ่ายรูปกันแล้วก็บัตรอันนี้นะคะเป็นส่วนลดด้านในคาเฟ่ได้10%นะคะ
อ๋อโอเค
ค่ะสองท่านเป็น120 บาทค่ะ ร่มหยิบได้เลยนะคะฟรีเลยค่ะ
ผ้าปูอย่างนี้เราต้องเตรียมมาเองหรือว่าคุณมีให้อ่ะ
ผ้าปูมี prop ไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ
ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม
ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มค่ะแนะนำให้เดินไปทางบ่อน้ำด้านหลังนะคะเพราะว่าน้องเขาจะฟูตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลังเลย
ที่บอกว่า Six Flower นี่มีดอกอะไรบ้างคะ
Six Flower ตอนนี้อะค่ะมันจะมีดอกเพิ่มออกมาอยู่ค่ะแต่ว่ามันจะเป็นในช่วง season 2อีกรอบหนึ่งค่ะแต่ตอนนี้มีดอกมาการเร็ตดอกสร้อยไก่แล้วก็จะเป็นดอกทานตะวันค่ะ ใช่แต่ว่าจะมีเพิ่มอยู่ค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังจะเปิด
อืม
season 2ด้วย
อ๋อ
รอติดตามในเพจได้ใน Six Flower เลยนะคะในเพจ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคพร้อมแล้วนั้นเราเข้าไปถ่ายรูปด้านในกัน เดี๋ยวเอาร่มก่อนร้อนมาก ซีซั่นนี้นะคะก็จะมีแค่3ดอกเท่านั้นเองพี่เขาบอกต้องรอซีซั่นหน้าถึงจะมี6ตอนนี้มีแค่3ชนิดแต่จริงๆแล้วถ้านับเป็น6 flower ก็ได้นะมาการเร็ตสร้อยไก่4สีแล้วก็ทานตะวันสีเหลืองพอดีเลย6สีพอดี นี่ตอนนี้เราก็เดินมาถึงคาเฟ่แล้วจ้าก่อนจะเดินไปเขาบอกว่าไอ้กลมๆอย่างนี้เราต้องกระโดดด้วยนะตุ้มตุ้มตุ้มจริงปะไม่จริงเราเล่น ตอนนี้เราก็อยู่ในมุมต้นไม้ฟอกอากาศฟอกให้ขาวไปเลยไม่ใช่เขาบอกให้ฟอกอากาศไม่ได้ฟอกผิว ตอนนี้เรามาเล่นจับผิดภาพกันดีกว่าว่าอะไรเอ่ยไม่เข้าพวก1 2 3มีใครเห็นไหมมีใครเห็นไหมติ๊กตอกติ๊กตอกตะกี้เรากินพิซซ่าแล้วใช่ป่ะแต่รู้สึกว่าอยู่ดีอยากกินเนี่ยข้าวผัดกะเพรา นะคะ อ่ะช่างมันข้าวผัดกะเพราไว้ก่อนเรามารีวิวขนมกันนี่ที่สั่งไปอันนี้ก็จะเป็นบลูเบอรี่โซดาแล้วก็น้ำผึ้งมะนาวอันนี้เป็นช็อกหน้านิ่มนิ่มจริงก็เปล่ามาชิมกัน ชื่อมันว่าช็อกหน้านิ่มฉะนั้นหน้ามันจะนิ่มแต่ข้างในเนื้อเค้กอันเนี้ยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนส่วนกานต์เองอ่ะกานต์ชอบเนื้อที่มันแบบฟูน้อยๆแบบเนื้อละเอียดอันนี้เขาจะเนื้อแบบหยาบๆหน่อยกินแล้วมันก็รู้สึกว่าได้เคี้ยวเนื้อไงแต่ว่าอร่อยไหมรสชาติโอเคใช้ได้อร่อยค่ะตอนนี้ก็ขอตัวทานเบเกอรี่ก่อนแดดร่มลมตกเมื่อไหร่เดี๋ยวจะพาทุกคนไปถ่ายรูปข้างนอกกันค่ะ เที่ยวมาทั้งวันตอนนี้ก็กลับมาที่พักแล้วค่ะเดอะดอยม่อนแจ่มสวนดอกไม้ยังไม่ได้มีแค่นี้นะยังมีอีกตั้งหลายที่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวต่อว่าแต่จะเป็นที่ไหนเนี่ยตามกานต์มานะคะตอนนี้ขอนั่งกินลูกชิ้นง่ายๆกับน้ำโซดาสักกระป๋องแค่นี้พอละแล้วก็เดี๋ยวไปอาบน้ำนอนละพรุ่งนี้เจอกันค่ะ สายน้ำผึ้งภาษาอังกฤษว่าอะไร
เลดฮันนี่
สายน้ำผึ้ง <laughs> ไม่กล้าเกี่ยวด้วยไปอ๋อเป็นผ้า
สวยเลยสวยเข้ากับชุดเดี๋ยวถ่ายรูป
เดี๋ยวออกมาค่อยซื้อเขาบอกว่าชื่อร้านซอมบี้ใช่ป่ะฉะนั้นสภาพที่เข้าไปอ่ะดูหน้าเรา ก็จะแบบซอมบี้ซอมบี้หน่อยเพราะว่า30 นาทีที่ผ่านมาเนี่ยทั้งเมารถอะทางเป็นไส้ไก่เลยอะยึกไปยึกมา พิซซ่าเอาหน้า น่ารักอะ <laughs> ไม่ใช่
นั่นเหรอ
ตอนนี้ไปคาเฟ่ก่อนเพราะว่าเห็นแดดแล้วดำเลยทันที แม่เจ้าข้าวราดกะเพราหมูสับจานหนึ่งกะจะเดินมากินเบเกอรี่ใช่ปะสั่งข้าวกะเพราเฉยจำได้ว่าเราเพิ่งกินพิซซ่าไปเมื่อกี้